ยุคใหม่ของการท่องเที่ยวไทยเป็นยุคที่สร้างผู้ชื่นชมให้กับประเทศไทย มุมมองใหม่นะคะ values over volume ที่มีคุณค่า
คือโอกาสครั้งใหญ่ของประเทศไทย มองไปทางด้านไหน Digital Economy Hub ก็ไม่น่าจะใช่ ดูไปดูมาเมืองไทยแข็งแกร่งที่สุดเลยคือ Longevity Hub นี่คือทางออกของประเทศจริงๆ
ก็ขอที่จะแตะในเรื่องของ Thailand Tourism News Prospect สิ่งที่มันจะไปด้วยกันได้ก็เพราะว่าการท่องเที่ยวมันก็คือส่วนองค์ประกอบที่สำคัญในการที่จะทำให้เกิด opportunity โอกาสใหม่ ของประเทศไทยในภาพรวมนะคะ แล้วดิฉันก็อยากจะพาทุกท่านนะคะ ก้าวข้ามกรอบที่เรียกว่า mass tourism ไม่ใช่ว่าเราลืม mass tourism นะคะ เรายังให้ความสำคัญกับ mass tourism แต่เราต้องการเน้นค่ะ ไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพหรือเป็น premium destination เรามาดูในส่วนของ Amazing Five Economy ดิฉันจะไม่ได้ลงลึกในแต่ละอันนะคะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยมีกูรูในแต่ละท่านเนี่ยที่จะมาขยี้และลงลึกให้กับทุกๆท่านแล้ว แน่นอนนะคะ Wellness Economy ตอนนี้เองเนี่ยสังคมผู้สูงวัยเติบโตในหลาย ๆ ประเทศททท.เราก็ให้ความสำคัญนะคะกับกลุ่มผู้สูงวัยหรือที่เรียกว่า Silver Age เราให้ความสำคัญกับผู้เกษียณ retirement หรือผู้ที่ได้รับเงินสวัสดิการจากภาครัฐ หรือจริง ๆ แล้วค่ะ หลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะ มีการใช้เงินจากการประกันภัยจากประเทศต่างๆ แล้วอยากที่จะมาอยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็ไม่ใช่แค่ Silver Age นะคะ นักท่องเที่ยวปกติ New Millennium นักท่องเที่ยวกลุ่มวัยทำงาน ก็ต้องการหา longevity ในเมืองไทย สินค้ากลุ่มนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ Health and Wellness เท่านั้นแล้วนะคะ เราเติมเต็มด้วย Medical Health and Wellness เพราะว่าเรามีหมอที่เก่ง เรามีสถานพยาบาลที่ดี JCI เยอะมาก ๆ แทบจะเป็น1ใน3ของ1ใน3ของภูมิภาคแล้วนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทททได้เอาไปขายในหลาย ๆ งาน เอาไปขายใน Travel Trade Show ต่างๆ แล้วก็อยากจะบอกค่ะว่า นักท่องเที่ยวก็ถือว่าประเทศไทยยืนหนึ่งด้าน Tourism Health and Wellness ก็เป็นที่มาของรายได้ที่เกิดขึ้นค่ะ กลุ่มที่ 2 Subculture Economy เราคงต้องสร้างความแตกต่างโดยหาความต้องการในระดับ DNA ของนักท่องเที่ยว บางอย่างเนี่ยนะคะ มองเห็นง่าย ๆเลย Mass นักท่องเที่ยวที่ชอบทานอาหาร โอเค เป็น mass แต่พอเป็น niche ชอบทานอาหารที่เป็นอาหารไทย แต่ถ้าเป็น subculture อาจจะกลุ่มเล็ก ชอบทานอาหารไทยแต่ได้มิชลินสตาร์อันนี้ค่ะเราลงลึกขยี้จนถึง DNA เราก็จะทราบความต้องการ ความต้องการเหล่านี้ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่นวัตกรรมโอกาสทางออนไลน์มาทำให้เกิดการขยายความเชื่อมเกี่ยว บนโลกเรามี7กว่า 7,000 ล้าน การขยายความเชื่อมเกี่ยวจากนักท่องเที่ยวกลุ่มเดียวที่เขามีความชอบเหมือนกัน และเขารู้ว่าประเทศไทยมี อันนี้คือสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง เราดูนะคะเราอาจจะเห็นกลุ่มที่เป็น filmmaker กลุ่มที่เป็น LGBTQ กลุ่มที่เป็น Vintage Lover ตอนนี้ Car Vintage Lover หรือแม้แต่กระทั่ง Hyper Car พวกกลุ่มเล็กๆ กลุ่มย่อยๆ เหล่านี้แหละค่ะทททจะเข้าไปให้ถึงทุกกลุ่ม กลุ่ม Super Green Merit and มูเตลู พวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เราจะเข้าไปบดขยี้เพื่อให้ได้มาซึ่งนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ Night Economy ค่ะ Night Economy ก็มีความสำคัญในการที่เราจะกระจายความเจริญไปสู่เมืองหลัก และเมืองน่าเที่ยวหรือเมืองรอง แน่นอนนะคะว่าการกำหนดมาตรฐานต่างๆ ที่จะเอื้อให้กับการดำเนินงานในส่วนของ Night Economy ก็สำคัญมากๆ มันเป็นส่วนที่จะเชื่อมต่อและขยายโอกาสได้จริงๆ อันนี้ก็ต้องฝากทางรัฐบาลไว้นะคะว่าอยากที่จะให้มีการกำหนดมาตรการต่างๆ ข้อบังคับต่างๆ หรือจริงๆแล้วเนี่ย regulatory guillotine เนี่ยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาหรือการเอื้อต่อความเจริญของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการในเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวเนี่ยขอให้รัฐบาลต้องช่วยด้วยนะคะ ตัว4ค่ะ tax free economy กระทรวงการคลังอาจจะมี question กับดิฉันว่าเอ๊ะยังไง แต่ดิฉันจะบอกว่าแนวทางการกระตุ้นภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ การผลักดันมาตรการภาษีก็เป็นอีกหนึ่ง มาตรการที่ช่วยจูงใจให้กับนักท่องเที่ยว และก็เปิดโอกาสให้ประเทศไทยเป็น Thailand Luxury Destination ตอนนี้นะคะ เรื่องของ Tax Free Economy ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราคิดนะคะ หลายประเทศคิดแล้วเขาเดินเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีน ตอนนี้ก็กำลังมีเรื่องของการโปรโมท Tax Free Economy เราไม่ต้องการที่จะ ตามหลังคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะฝากถึงรัฐบาลเช่นเดียวกันนะคะ หรือจริงๆแล้วการกำหนดเขตปลอดภาษีหรือ Free Tax Zone อันนี้ในเมืองจังหวัดหลักหรือในเมืองจังหวัดน่าเที่ยว ก็เป็นอีกหนึ่ง opportunity สำหรับการเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ สุดท้ายค่ะ พร้อมเพย์ Economy การบริการจ่ายเงินทุกระดับประทับใจ เห็นไหมคะว่าเรามีเที่ยวคนละครึ่ง เราไปจ่ายที่ไหนก็ได้ คนที่ได้รับเนี่ย ร้านรวงเล็กร้านเล็กร้านน้อยได้อานิสงส์เพราะมันเกิดจากการสแกนสแกนได้แล้วจ่ายได้เลย นักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันค่ะ wish list ของนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้มันเข้าสู่สังคมที่มันเป็นเรียกว่า cashless society เพราะฉะนั้นทุกที่ที่สามารถที่จะจ่ายได้คือทุกที่ที่เขาจะไปให้ถึง ก็ฝากไว้ด้วยนะคะนี่ก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงการคลังนะคะ แล้วก็แบงก์ชาติที่เริ่มมีในส่วนของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของ payment gateway แล้วก็ cashless society แล้วนะคะ ทุกท่านคะ อย่างที่ดิฉันได้พูดไปตอนต้นนะคะว่ายุคใหม่ของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยไม่ใช่ยุคที่นับนักท่องเที่ยว แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นยุคที่สร้าง ผู้ชื่นชมให้กับประเทศไทย มุมมองใหม่นะคะ values over volume เรามุ่งสร้างการเดินทางนะคะ ที่มีคุณค่า สร้างรายได้ให้กับชุมชน Amazing Thailand Healing is the new luxury คือแนวความคิดของแคมเปญใหม่ ที่ประเทศไทยส่งต่อให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลก สั้นๆเลยค่ะ หลายๆ ท่านคงจะได้มามีการพูดในเรื่องของ AI ในเรื่องของตัว Smart Experience นะคะ เราจะยกระดับเรื่องของการท่องเที่ยวจริง ๆ แล้วอ่ะ ห่วงโซ่ของการท่องเที่ยวตั้งแต่ชุมชนนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการสายป่านมันยาวมาก การที่เอานวัตกรรม AI มาใช้จะเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวไทย หรือจริง ๆ แล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลง Smart Experience ให้กับนักท่องเที่ยว ใช้ประโยชน์ของมันให้เต็มที่ แล้วมาบูรณาการกับโลกออฟไลน์ ออนไลน์และออฟไลน์ต้องไปด้วยกัน อันนั้นแหละค่ะจะเกิดความสุขที่สุดของ Smart Experience อันที่สองก็คือ Soundness เนี่ยนะคะ Soundness with Wellness เรื่องนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า นักท่องเที่ยว มากกว่า 50%ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย มีแนวโน้มในการใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ มีแนวโน้มในการเดินทางมาเพื่อ healing มา preventing มาในเรื่องของ mental detoxification หลายเรื่องหลายราวที่ไม่ใช่แค่เป็น medical อย่างเดียว ประเทศไทยนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์รวมและเป็นศูนย์กลางที่ดีมากๆ ดังนั้นเองนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้เน้นในเรื่องของ soundness with wellness นะคะ ในส่วนที่ 3 ค่ะ เรื่องของ segmentation for competition เรามีคู่ค้าและคู่แข่งเป็นคู่เดียวกัน บางคนเป็นคู่ค้าแต่ว่าเป็นคู่แข่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการรักษาฐานลูกค้าเดิม เพิ่มเติมลูกค้าใหม่ ขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยว เราไปทุกมิติ เราลงถึง DNA หรือลงถึง subculture อันนี้คือการสร้างความแตกต่าง การพัฒนา demand และ supply ต้องไปพร้อมกัน เมืองหลักและเมืองรอง ประเทศหลักและประเทศรอง เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญ แต่เรา customize ขีดเส้นใต้ว่าเรา customize ที่นักท่องเที่ยวคุณภาพ เรามีการบริหารจัดการในเรื่องของกลุ่มลูกค้าต่างๆ เราผสมผสานในเรื่องของเสน่ห์ไทยกับ five must do must taste must try must buy must seek และ must see ยังอยู่ครบถ้วน แต่เราจะทำให้มันครบถ้วนในทุกๆ จังหวัด 77 จังหวัด และเพิ่มไปด้วยเทศกาลประเพณีที่โดดเด่น เราพยายามที่จะยกระดับนะคะ ประเพณี local แต่เข้าไปสู่ global ดิฉันเพิ่งได้คุยกับท่านทูตอเมริกา ท่านบอกว่าท่านไปงานไหลเรือไฟที่นครพนม มัน Amazing มาก แบบนี้แหละที่คนอเมริกาอยากเห็น แบบนี้แหละที่มันเป็นสิ่งที่คนอเมริกาอยากได้มาชม อะไรหลาย ๆ อย่างเหล่านี้นะคะ คือสิ่งที่ททท.จะเติมเต็มในปี 2569 อันที่ 4 ค่ะ Story to tell นะคะ การสื่อสารเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ข้อเท็จจริงต่าง ๆ ของการท่องเที่ยวเลยนะคะ พวกเราต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ B2B B2C G2G ไม่เพียงพอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ P2P ฉันขอเลยนะคะว่าขอให้คนไทยนะคะ people to people เราถือว่าเป็นผู้ที่สื่อสาร เราเป็นผู้ที่ส่งสาร เราเป็นผู้ที่รับสาร ง่ายๆนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งบนโลกออฟไลน์ แล้วก็บนโลกออนไลน์ หลายๆ คนเจอคนไทยบนโลกออฟไลน์เนี่ยคนไทยยิ้ม แต่บนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ การสื่อสารนิดเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำลายล้างอุตสาหกรรมได้ทั้งอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอเลยว่าคนไทย P2P เวลาเราสื่อสาร เราอยากให้ประเทศไทยเรายังยืนหนึ่งเป็น Amazing Thailand เป็นดินแดนที่นักท่องเที่ยวอยากมา ก็อยากให้พวกเราช่วยกันนะคะ ในการเป็นนักสื่อสารส่งสารแล้วก็รับสารคุยกันอย่างมิตรไมตรี อันนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่มีความสำคัญกับอุตสาหกรรมของไทยค่ะ ตัว Sustainable Tourism อันนี้ก็คงไม่ต้องลงลึกเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องบอกว่าเราลงที่ดิฉันไม่ลงลึกเพราะทุกคนจะมาขยี้ให้เห็นถึงความลึกและความสำคัญของ Sustainable Tourism อยู่แล้วททท.เรา force move ในเรื่องนี้ เราบอกเลยนะคะว่าผู้ประกอบการที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ sustainable การไปต่อกับททท.ก็จะช้าลง การไปต่อกับททท.ก็จะมีอุปสรรค เรามีหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Thailand Tourism Award นะคะ เรื่องของ Carbon Footprint Hotel หรือ CF Hotel หรือแม้แต่ Star Rating และล่าสุดนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของข้อที่ 6 ค่ะ เรื่องของ Trusted เรื่องของความปลอดภัย Safety and Security นะคะ ความปลอดภัยมันคือหัวใจของการท่องเที่ยว ดังนั้นเองเนี่ย Thailand New Prospect เนี่ย ทุกหน่วยงานนะคะเรียนต้องบอกว่าทุกหน่วยงาน มีความสำคัญทุกคนในประเทศต้องร่วมกันสร้างสภาวะที่ปลอดภัยให้กับประเทศไทย จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศที่ มีเขาเรียกว่าเซฟที่สุดแล้วสำหรับนักท่องเที่ยว แต่แน่นอนค่ะ มันก็จะมีอีกบางมิติที่เราคงจะต้อง มุ่งเน้นในการสร้างความเข้าใจหรือทำให้ทั่วโลกได้เห็น ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเราดำเนินการบริหารจัดการมันยังไง ททท.เรากำลังจะมีการเปิดตัวนะคะ Trusted Thailand Trusted Thailand เนี่ยมันก็เหมือนสัญลักษณ์แห่งความมั่นใจ มันเหมือนกับตอนที่เรามีโควิด แล้วเรามีมาตรฐานชา ททท.เราเป็นเหมือนแบรนด์ Destination Marketer ดังนั้นเนี่ย Trusted Thailand เราเอามาจากความต้องการขั้นพื้นฐานของนักท่องเที่ยว ตอนนี้เขากลัวเรื่องอะไร สิ่งที่เขาอยากเห็นเรื่องอะไร มันก็จะผ่านกับแบรนด์นี้แหละค่ะ Trusted Thailand 4 อย่างที่เขาขอ 1 CCTV อันนี้เราดูจากความต้องการของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ แต่ที่อื่นก็ความต้องการใกล้เคียงกัน CCTV ของสถานประกอบการต้องมี 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัย ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจกับระบบการเงินที่ปลอดภัย ในเรื่องของการสื่อสารภาษา local language ที่สามารถเข้าใจได้ อันนี้เราใช้แอปพลิเคชันได้ และสุดท้าย การเข้าถึง ในแหล่งท่องเที่ยวหรือโรงแรมด้วยความปลอดภัย นั่นคือระบบสาธารณะระบบขนส่งต้องมีความพร้อม
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีโปรไบโอติก จุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เก็บได้นาน 8 เดือนโดย
มี direction เดียวที่ประเทศไทยที่แข็งแกร่งที่สุด ได้เปรียบที่สุดคือการที่จะเป็น longevity hub ทีนี้คนที่มีเงินทั่วโลกเนี่ยก็แก่กันหมด ไม่ใช่แค่คนไทย มีแค่อินเดีย มีแค่แอฟริกาที่เป็นหนุ่มสาวทั้งโลกในอนาคตใช่ไหมครับที่ประชากรโลกจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆมีแค่อินเดียกับแอฟริกาแล้วก็หนุ่มสาวหมดที่เหลือแก่กันหมดรวมทั้งประเทศไทย ทีนี้ถ้าเรารู้ direction ของประเทศแล้วว่าเราจะต้องเป็น longevity hub เป็นสิ่งที่ไม่มีใครแข่งกับเราได้ เราต้องมาดูกระดุมครับทีละเม็ดเราติดถูกกระดุมไหม กระดุมเม็ดที่หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจคนไทยเรื่อง health literacy มีไหม ไม่มีเลยเหมือนกับการเงินเลยครับ ไม่มีสอนในมหาลัยไม่มีสอนในโรงมหามัธยม หนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ 10 ปี5 20 ปีให้หลัง เดี๋ยวคอยดูครับประกันสุขภาพกองทุนสุขภาพระเบิด ประกันสังคมระเบิดแน่นอนแต่แบกไม่มีใครมาแบกแล้วครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเรารักษาคนป่วยติดเป็นมะเร็งหนึ่งคนติดเตียงเนี่ยเท่ากับฟินแลนด์เนี่ยประเทศฟินแลนด์เนี่ยป้องกันเรามี 30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมเขามี 30 บาทป้องกันทุกโรค เขาสามารถที่จะให้วิตามิน D3 ที่เป็น precursor ของการลด การเจ็บป่วยได้ถึง 40%ของทุกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยได้ถึง 40%เนี่ยได้เป็นหมื่นคนหมื่นต่อหนึ่งอ่ะคิดว่าประเทศไหนระเบิดก่อนกัน ค่าใช้จ่ายเท่ากันอะประเทศไทยได้หนึ่งคนฟินแลนด์ได้10,000คน เราควรที่จะเริ่มพูดถึง 30 บาทป้องกันทุกโรคแล้วไม่ใช่30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมครับแต่อย่างแรกกระดุมเม็ดที่หนึ่งคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ทุกวันนี้คนยังกลัวการกินไข่ คนยังไม่เข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวฉันนั่งทำงานไปเลย8ชั่วโมงแล้วฉันไปวิ่งที่ 10 กิโลหลังเลิกงาน ฉันสุขภาพดี หารู้ไหมจริง ๆ ขยับทุก 45 นาทีแล้วไม่ได้ไปออกกำลังกายตอนเย็นเนี่ยยังสุขภาพดีกว่าคนที่ไม่ขยับทั้งวัน แล้วไปวิ่ง 10 กิโลตอนเย็นมันมีหลากหลาย misconception มากที่คนเข้าใจผิด ชมรมวิ่งมาโอ้โหใหญ่โตเลยมหาศาลเลยชมรมวิ่งในประเทศไทย ชมรมสร้างกล้ามเนื้อน้อยมาก ไม่มีความรู้เลยว่า muscle คือ currency of aging การสร้างกล้ามเนื้อมันสำคัญแค่ไหน ยิ่งแก่ต้องฝากสองอย่างครับ ฝากเงินเยอะๆกับฝากกล้ามเยอะๆมันมีหลายๆอย่างที่คนไทยไม่รู้ที่เข้าใจผิดนะครับแม้แต่คุณหมอเองก็เรียนรู้แต่ sick care stack prevention stack เนี่ยไม่เรียนรู้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราสร้างคนติดเตียงเก่งมากจนกระทั่ง คุณหมอไม่มีเวลาได้หายใจเลยด้วยซ้ำที่จะ reskill up skill ใช่ไหมครับเพราะเราผลิตคนติดเตียงใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆจนคุณหมอก็ไม่มีเวลาที่จะหายใจด้วยซ้ำที่จะมา reskill up skill ตัวเอง เพราะฉะนั้นผมว่า skill กระดุมเม็ดที่หนึ่งที่ถูกต้องนะครับหันซ้ายหันขวาคนไทยต้องห้ามป่วย เราจะพูดเต็มปากได้ไงครับว่าเราเป็น longevity hub ถ้าคน local ติดเตียงกันหมด และติดเตียงใน rate ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วรู้ไหมว่าคนไทยเสียชีวิตจาก NCD มากกว่าโรคอื่นแล้วอะไม่อัลไซเมอร์กับพาร์กินสันไม่ก็โรคหัวใจ ไม่ก็โรค stroke ไม่ก็ cancer มีไม่กี่โรคอะสี่ห้าโรคอะ NCD เนี่ยเสียชีวิตคนไทยเยอะมากพรากชีวิตคนไทยเยอะมาก เพราะอะไรไลฟ์สไตล์ล้วนๆ ไม่ใช่เพราะอะไรทั้งนั้นนะไลฟ์สไตล์ล้วนๆ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราจะต้องติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งเนี่ยคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เรื่องของ health literacy กระดุมเม็ดที่สองครับ บุคลากรการแพทย์ ก็ดันโชคไม่ดีครับ วงการแพทย์กับวงการการเงินมีสองอย่างเหมือนกัน คือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเก่าเนี่ยอีโก้สูง banker ก็อีโก้สูง เฮ้ยบิตคอยน์เป็นไปไม่ได้หรอกบล็อกเชนเป็นไปไม่ได้หรอก มันคือฟอกเงินซื้อขายยาตลาดมืดเงินของเล่น ผ่านมา15 15 ปีแบงก์ชาติยังไม่ชอบบิตคอยน์อยู่เลยทุกวันนี้ แล้วคนที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมวงการการเงินไม่ใช่ banker ครับ คนที่ไม่เคยทำในอุตสาหกรรมการเงินถึงมาเปลี่ยนวงการการเงิน เพราะมันมี curse ครับมันมีคำสาปอะไรบางอย่างที่คนในอุตสาหกรรมจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมตัวเอง ทุกวันนี้ CEO ของโตโยต้ายังออกมาแช่งรถไฟฟ้าอยู่เลยว่าเป็นไปไม่ได้อะผู้นำอุตสาหกรรมรถไฟฟ้ามีแบรนด์ไหนบ้างที่เป็น incumbent brand มีแต่แบรนด์ใหม่ทั้งนั้นเนี่ยที่คนไม่เคยทำรถมาก่อนเนี่ย conquer ตลาดรถไฟฟ้า ผู้เล่นใหม่ทั้งนั้น เหมือนกับวงการแพทย์เลยทุกวันนี้พูดเรื่อง longevity ทัวร์ลง โอ้ย plasmapheresis ฟอกเลือด โอ้ย hyperbaric oxygen chamber โอ้ย stem cell ทัวร์ลง ทัวร์ลงจากใครจากแพทย์ครับ เหมือนแบงก์ชาติที่ทัวร์ลงบิตคอย13 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้ว อีโก้สูงทั้งสองอาชีพ แต่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับ ในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ย ทุกอาชีพจะต้อง reskill up skill ไม่เว้นแต่คุณหมอ banker ต้อง up skill reskill พนักงานออฟฟิศต้อง reskill up skill คุณหมอต้อง reskill up skill ในโลกที่มันเปลี่ยนไป ทีนี้ไอ้กลุ่มที่สองมันยาก เพราะมันมีคำว่าอีโก้ค้ำคออยู่ใช่ไหมครับแต่ถามว่าเมืองไทยจะเป็น longevity hub ได้ไหมถ้าบุคลากรไม่พร้อม บุคลากรแพทย์ไม่พร้อม เรามาปุ๊บเก่งแต่ sick care นะครับพี่กบเพิ่งพูดเรื่อง digital transformation มีกี่องค์กรที่ transform ได้จริงๆ มีแต่ legacy curse ที่ทำให้มันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้มันไม่ใช่ legacy curse ของบริษัทนะ นี่คือ industry เลยอะที่มันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็จะ bet แล้วกันว่าอุตสาหกรรมการเงินไม่ได้ถูกเปลี่ยนจาก banker อุตสาหกรรม longevity ก็จะไม่ใช่คนวงการแพทย์ที่จะมาเปลี่ยนมัน เหมือนกัน อันนี้ขอทำนายล่วงหน้าแล้วกัน เพราะเรามี curse อุตสาหกรรมรถไฟฟ้าก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนด้วยคนที่ทำรถสันดาปมาก่อน อย่างโตโยต้าเป็นต้นใช่ไหมครับกระดุมเม็ดที่ 2 ที่จะต้องติดให้ถูกคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของ prevention ในเรื่องของ hallmarks of aging ในเรื่องของใช่ไหมครับ longevity เพื่อให้บุคลากรการแพทย์เนี่ยมี human capital skill ที่ถูกต้องถึงจะรักษาเป็นใช่ไหมครับกระดุมเม็ดที่3เนี่ยถึงค่อย ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น longevity hub ของโลกได้ ถ้ามองหันซ้ายหันขวาคนไทยไม่ป่วยใช่ไหมครับ ทำยังไงให้มันไม่ระเบิดก่อนนะพูดง่ายๆไม่ใช่จะเป็น longevity hub แต่ปรากฏว่ากองทุนประกันสังคมระเบิด กองทุนสุขภาพระเบิด หันไปซ้ายหันไปขวาทุกคนติดเตียงกันหมด ทุกคนมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับพอเรารักษาปัญหาเรื่อง domestic ได้ละ issue ได้ละเหมือนปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยถ้าเรารักษาได้ใช่ไหมครับถ้าเรารักษาปัญหาเรื่องสุขภาพ ประกันสังคมอะไรต่างๆได้เนี่ยกระดุมเม็ดที่ 2 คือ reskill upskill คนในวงการแพทย์ทั้งหมด ใช่ไหมครับเพื่อให้มี skill set ใหม่ๆ ในการ รู้เรื่อง prevention stack ด้วยไม่ใช่แต่ sick care stack อย่างเดียว และกระดุมเม็ดที่ 3 คือการโกย เมืองไทยคือถึงจะเป็น longevity hub ได้อย่างแท้จริง นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากให้กับพี่ๆทุกท่านทราบนะครับว่าอันนี้มันคือโอกาสครั้งใหญ่ของประเทศไทย มองไปทางด้านไหนเนี่ย Digital Economy Hub ก็ไม่น่าจะใช่ นะครับ Sustainability Hub ก็น่าจะสู้อินโดนีเซียไม่ได้ใช่ไหมครับ ดูไปดูมาเมืองไทยแข็งแกร่งที่สุดเลยคือ longevity hub นี่คือทางออกของประเทศจริงๆ และเป็นทางออกที่ถูกต้องด้วยเพราะว่า มีคน 2 กลุ่มที่เงินเยอะมากในอนาคตเหลือแค่ 2 กลุ่ม คือ Chinese middle class คนจีน ที่คนจีนจะซื้อเอง ชงเองกินเองละ second largest producer จะเป็น second largest consumer อยู่ตอนนี้ใช่ไหมเขากำลังจะกลายเป็น number one biggest producer in the world แล้วก็จะเป็น number one consumer in the world กินข้างในประเทศกันเองแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็กินกันเองหมด กลุ่มที่ 2 ที่จะมีเงินเยอะมากคือคนแก่ทั้งโลก เทรนด์คือคนแก่กันหมดทั้งโลกยกเว้นแอฟริกากับอินเดีย เป็น big spender เป็นคนที่ใช้จ่ายแบบได้ ticket size เนี่ยมหาศาล เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย ถือว่าส้มหล่น มี endowment ภูเขาสวยทะเลสวย ดันเก่งทางด้านนี้พอดีที่มัน เงินมันจะพัดมาเยอะมากในอุตสาหกรรม longevity อะพูดง่ายๆใช่ไหมครับ เยอะไม่แพ้วงการดิจิทัล ไม่แพ้วงการ sustainability แต่ขอแค่กระดุมเนี่ยเราติดให้ถูกเม็ดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะโกยทันที นะครับใน หวังว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า ก่อนที่อุตสาหกรรมนี้จะ ไปเกิดที่ประเทศอื่น เหมือนกับที่รถไฟฟ้าไม่ได้เกิดที่โตโยต้าหรือไม่ได้เกิดที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเมื่อก่อนเป็นผู้นำทั้งประเทศรถสันดาปตอนนี้ไปที่จีนหมดแล้วใช่ไหมครับเพราะจีนไม่เคยทำรถสันดาปมาก่อนใช่ไหมครับก็หวังว่าเมืองไทย sick care เก่งมาก่อน หวังว่าคงจะไม่เป็น incumbent curse ที่ทำให้ป้องกันให้ ปกป้อง territory ของตัวเอง กลัว short term profit แต่ไม่มอง long term capability เหมือนที่พี่กบบอกเมื่อกี้นี้เนี่ยว่า S curve มันก็สำคัญมองในระยะยาว กลัวว่าจะไปเกิดประเทศอื่น ถ้าเราติดกระดุมไม่ถูกลำดับนะครับ ก็หวังว่าพี่ทุกท่านจะได้ insight ที่มีประโยชน์นะครับจากการพูดในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แปรงตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปากเพื่อทำความสะอาดปากและช่องปากจากสิ่งมีชีวิตอนุภาพขนาดเล็กนาโน ในอากาศที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์และสัตว์และ